หลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ทรงเป็นประธาน
ทรงเป็นประธาน
สิ่งใดก็ตาม
สิ่งใดก็ตาม
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ได้เคยปฏิเสธ
ได้เคยปฏิเสธ
ต่อกันและกัน
ต่อกันและกัน
เคยประมาทล่วงเกิน
เคยประมาทล่วงเกิน
ต่อกันและกัน
ต่อกันและกัน
ในทุกยุคทุกสมัย
ในทุกยุคทุกสมัย
หรือกรรมอันใด
หรือกรรมอันใด
ที่หมู่เหล่าข้าพเจ้า
ที่หมู่เหล่าข้าพเจ้า
ได้เคยสร้างเรื่องสร้างราว
ได้เคยสร้างเรื่องสร้างราว
กีดกันขัดขวาง
กีดกันขัดขวาง
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
ในพระองค์ใดก็ตาม
ในพระองค์ใดก็ตาม
หรือเคยสร้างความแตกแยก
หรือเคยสร้างความแตกแยก
ในหมู่สงฆ์ทั้งหลาย
ในหมู่สงฆ์ทั้งหลาย
ในหมู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ในหมู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ในหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม
ในหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม
หรือกรรมอันใด
หรือกรรมอันใด
ที่ได้กระทบกระทั่ง
ที่ได้กระทบกระทั่ง
ขุ่นข้องหมองใจ
ขุ่นข้องหมองใจ
มีคติอคติ
มีคติอคติ
ต่อกันและกัน
ต่อกันและกัน
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
บัดนี้ข้าพเจ้า
บัดนี้ข้าพเจ้า
น้อมสำนึก
น้อมสำนึก
ในทุกกรณีกรรม
ในทุกกรณีกรรม
ที่เป็นสิ่งปิดกั้น
ที่เป็นสิ่งปิดกั้น
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
และเป็นอุปสรรค
และเป็นอุปสรรค
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
ร่วมกัน
ร่วมกัน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
การตั้งจิตปฏิเสธ
การตั้งจิตปฏิเสธ
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกัน
และน้อมกราบขอขมากรรม
และน้อมกราบขอขมากรรม
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกัน
ขอให้มีส่วน
ขอให้มีส่วน
ในอธิวาสนา
ในอธิวาสนา
ในความสว่างไสว
ในความสว่างไสว
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกัน
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
เป็นอโหสิกรรมร่วมกัน
เป็นอโหสิกรรมร่วมกัน
ณ การบัดนี้ด้วยเทอญ
ณการบัดนี้ด้วยเทอญ
อา
โหสิ
อา
โหสิ
อา
โหสิ
โส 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 ไปก่อนล่วงหน้าไปเลย ให้บารมีร่วงไปก่อนเนาะ